เข้าไปในนั้นกับคุณ คุณจะใช้เวลามากที่นี่ ดังนั้นคุณจะไม่สามารถลักพาตัวเด็กได้อีก
ฉันเอามือถือเองไม่ได้เหรอ
ไม่ เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อขอพรนะ
แต่มันอันตรายในนั้น
ฉันไม่มีเวลาสำหรับเรื่องนั้น ได้รับในกับคุณทันที ยินดีต้อนรับสู่นรก
ฉันดีใจที่ในที่สุดมันก็จบลง
ใช่ฉันก็เหมือนกัน
ลูกค้าที่น่าสงสาร เขายังเด็กอยู่ และฉันก็ต้องผ่านอะไรมาเยอะ
ใช่และเด็กเกินไป ในที่สุดเธอก็สามารถไปโรงเรียนได้ตามปกติอีกครั้ง อรุณสวัสดิ์นักเรียนที่รัก แซมมูเอลลิซ่าในที่สุดคุณก็กลับมาแล้ว คุณไปไหนมาตั้งนานจัง
เรื่องมันยาวนะ
เราต้องดูแลครอบครัวของเรา เราจะไม่มีเรื่องราวจนกว่าจะถึงภายหลัง ตอนนี้เรามีคณิตศาสตร์ และเรากำลังเขียนบททดสอบ
แต่เราไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไร
มันไม่ใช่ปัญหาของฉัน ลิซ่า คุณมีเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วคุณต้องวางมันลง ดูหัวหน้ามีเนื้อสดๆอยู่ข้างหลังนะ เธอมาทำอะไรในคุก เธอสวยเกินไปสำหรับสถานที่แห่งนี้ บางทีเราอาจจะใช้ประโยชน์จากมัน ความคิดที่ดี ปล่อยให้เธอกลัวเล็กน้อย เธอรู้ว่าใครเป็นเจ้านายที่นี่ เฮ้คุณกินอะไรอยู่เนี่ย
ฉันแค่กินซุป
มันไม่ใช่ซุปของนาย ทุกอย่างที่นี่เป็นของเราเข้าใจไหม คุณควรจะทำสิ่งที่เราบอกคุณ มีปัญหาอะไรเหรอ คุณมาทำอะไรที่นี่ โทเบียส ไปซะไม่งั้นแกจะมีปัญหา ไม่คุณกำลังจะย้ายออกไป หรือคุณลืมเรื่องที่เกิดขึ้นครั้งที่แล้ว ไม่เป็นไรฉันไปแล้วนะ จากนี้ไปปล่อยให้พวกเขาอยู่คนเดียว
ขอบคุณที่เป็นที่ดีจริงๆของคุณ
ด้วยความยินดี แต่นั่นเป็นเพียงการเริ่มต้น คุณต้องระวังให้มากที่นี่
คุณชื่ออะไร
ข้าคือโทเบียสและเจ้า
ฉันชื่อ Linda
ออกไปข้างนอกกันเถอะ Linda
คุณคุณเซ่มันโง่ ฉันจะไม่ไปเรียนอีกแล้ว
ฉันล้มเหลวแน่นอน
เขาจะได้มันคืนมา ฉันสัญญา
กลับบ้านกันก่อนนะ ลิซ่า งั้นเราก็วางแผนกันได้
ใช่คุณพูดถูก ไปกันเถอะ พ่อเกิดอะไรขึ้น นี่เธอนอกใจแม่อีกแล้วเหรอ
ไม่ไม่แน่นอน แม่กำลังอาบน้ำอยู่ ทำไมเธอถึงอารมณ์ไม่ดีขนาดนี้ ลิซ่า
คุณคุณเซ่เป็นคนโง่วันนี้
เกิดอะไรขึ้น
คุณคุณเซ่เป็นคนโง่วันนี้ แซมมวลกับฉันจะได้เกรดที่ไม่ดี เพราะเราไม่ได้ไปโรงเรียนมานานแล้ว
ฉันจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้น ฉันจะคุยกับเขา
พ่อเดี๋ยว
ว่าไง ลิซ่า
คุณไม่อยากใส่อะไรเหรอ
ใช่คุณพูดถูก ทำไมคุณถึงอยู่ในคุกล่ะ Linda
สามีเก่าของฉันและฉันต้องการมีลูกจริงๆ แต่ฉันไม่สามารถมีลูกได้ ฉันเลยหลอกไอ้โง่
คุณจัดฉากเขาได้ยังไง
ฉันแกล้งทำเป็นรักเขา
แล้วจากนั้น
แล้วฉันก็ขโมยลูกเขาไป
ว้าวแย่จังเลย คุณมีความเคารพของฉัน
แล้วทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่
ผมมีชู้ ผู้หญิงคนนั้นก็ตั้งครรภ์ แต่เธอแกล้งทำเป็นว่าเด็กเป็นสามีคุณแทนที่จะเป็นของฉัน
แล้วคุณทำอะไรล่ะ
ฉันพาลูกมาด้วย เราบินไปโคลัมเบีย
แต่แล้วทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่
เพราะไอ้โง่ที่มาตินหลอกฉัน
มาตินคุณหมายถึงมาตินปีเตอร์
ใช่คุณรู้ชื่อเขาได้ยังไง
ฉันมาที่นี่เพื่อมาตินด้วย
คุณลักพาตัวลูกเขาด้วยเหรอ
ใช่ฉันเป็นแม่ที่ดีมากสำหรับแม็ก จูเนียร์
เขาชื่อทิม จูเนียร์
เราต้องออกไปจากที่นี่
แล้วมันควรจะได้ผลยังไง
ผมมีแผนแล้ว แค่เชื่อฉัน พอพูดได้แล้ว กลับไปที่ห้องขัง
ฉันจะแสดงให้คุณคุณเซ่ ไม่มีใครพูดกับลูกฉันแบบนั้นหรอก จากนี้ไปฉันจะปกป้องครอบครัวของฉันเสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณปีเตอร์คุณมาทำอะไรที่นี่ ฉันมีเรื่องต้องคุยกับคุณ เรื่องอะไรถ้าฉันขอถามล่ะ ลิซ่ากับแซมมวลต้องไม่ได้เกรดไม่ดี พวกเขาไม่ได้ไปโรงเรียนมาเกือบเดือนแล้ว แน่นอนพวกเขาได้รับเกรดไม่ดี ไม่คุณฟังฉันให้ดีๆนะ พวกเขาจะ คุณปีเตอร์คุณทุกอย่างโอเคไหม ฟังฉันนะนี่มันเกี่ยวกับลูกของฉัน พวกเขาดูไม่ดีเลย ฉันควรเรียกรถพยาบาลไหม ฉันไม่อยากให้คุณให้เกรดไม่ดีกับลูกฉัน ฉันจะเรียกรถพยาบาลเดี๋ยวนี้
คุณเข้าใจแผนไหม ทิม
ใช่ฉันรู้
เอาละซ่อนอยู่หลังห้องน้ำ
ยามกำลังมาคุณต้องเงียบ สิบทั้งหมด
สวัสดีคุณวอเตอร์ คุณมาทำอะไรที่นี่คนเดียว
ไม่มีอะไรคนอื่นๆกำลังพักเที่ยงอยู่ตอนนี้ แบ่งอยู่เสมอที่ สิบสองนาฬิกา
คุณน่าสงสารคุณทำงานคนเดียวเหรอ
แต่น่าเสียดายที่ใช่
ฉันเองก็เหงามากเหมือนกัน ฉันอยู่คนเดียวและฉันหนาว
ฉันขอโทษแทนคุณ
คุณไม่อยากไปร่วมงานกับผมสักหน่อยเหรอ
อาใช่โอเคทำไมไม่
เข้ามาสิ คุณจะรออะไรอยู่ล่ะ เข้ามาสิฉันก็ไม่กัดเหมือนกัน ทีนี้ ทิม
การแก้แค้นมันน่ารัก โอ้พระเจ้า เร็วเข้า Linda ออกไปจากที่นี่กันเถอะ รถสีแดงเป็นของฉัน
เข้าไปข้างในกันเถอะ สวัสดีค่ะมีอะไรให้ช่วยคะ
สวัสดีครับผมต้องการรถพยาบาล ไม่ฉันไม่ต้องการรถพยาบาล ฉันรู้สึกดีขึ้นมากแล้ว คุณแน่ใจนะ ใช่ ฉันจะกลับบ้านเดี๋ยวนี้ ไว้ค่อยคุยกันทีหลัง
เราจะทำยังไงกันดี
เราจะแก้แค้น ร่วมมือกันเราอยู่ยงคงกระพัน ไม่มีใครจะยุ่งกับเรา
ความสนใจของผู้ชมที่รัก นี่เป็นข่าวด่วน โปรดฟังให้ดีๆ สองอาชญากรได้หลบหนีออกจากคุกในมิวนิก ชื่อของพวกเขาคือทิมและ Linda โทรหาตำรวจทันทีถ้าคุณเห็นพวกเขา โอ้พระเจ้า นั่นไม่จริง
เป็นไงบ้างมารี ลูค้าโอเคไหม
มันเกี่ยวกับทิมและ Linda
เกิดอะไรขึ้น
พวกเขาหนีออกมาจากคุก
โอ้ไม่นั่นหมายความว่า
ที่รักเป็นไงบ้าง ทุกอย่างโอเคไหม
หน้าอกฉันเจ็บมาก
โอ้ไม่ มาร์ติน
ยามจะพักรับประทานอาหารกลางวันเมื่อไหร่ ก สิบสองนาฬิกา ข บ่ายโมงเย็น ค สิบสี่นาฬิกา เขียนความคิดเห็น